ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับเช้านี้นะครับมาอัปเดตราคา บิตคอยน์ กันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมพีทจาก iPitch Studio นะเช้านี้ก็ บิทคอยน์ นะครับอยู่ในทรงที่เรียกว่าเฮ้ย จะขึ้นแล้วหรือเปล่านะครับเอาเป็นว่าตอนนี้นะปิดแท่งไปเรียบร้อยนะครับผมอัปเดตวันนี้คลิปช้าไปนิดหน่อยนะครับก็ ปิดแท่งอยู่ที่ประมาณ 62,000 US ดอลลาร์นะครับก็ขึ้นมาเป็นแท่งเขียวนะครับหน้าตาเนี่ยดู ออกแนวว่าจะเป็น Morning Star หรือเปล่านะครับเนี่ยนะเริ่มจะ U-turn นะครับแต่ยังไว้ใจมากไม่ค่อยได้นะครับ <laughs> ทรงนี้นี่ <laughs> โดนมาหลายทีแล้ว <laughs> นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามา อัปเดต strategy กันนะ ตอนนี้นะครับก็ตัว Stochastic นะครับถ้าเอาตาม strategy นี้นะครับ ถือว่าอยู่ในโซนที่น่าสนใจมากๆนะครับเพื่อน เดี๋ยวผมปิดตรงนี้นิดหนึ่งโอเค ตอนนี้นะครับสัญญาณยังไม่ได้ขึ้นให้ซื้อนะครับเพื่อน คือมันก็คงยังไม่คลอดนะครับ เอาตามที่ผมทำ strategy ตัวนี้นะครับก็คือ รอสัญญาณมันคลอดก่อนนะครับทีนี้วันนี้มันยังไม่คลอดนะครับ ถ้าเอาแบบ ชัดๆเลยก็ยังไม่ต้องซื้อนะครับยังไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับเพราะว่า ผมกลัวมันจะลักหลับนะครับเมื่อนี่นะ มันขึ้นมาแบบปลอมๆวันนี้อาจจะพุ่งขึ้นอีกนิดแล้วก็ลูดลงนะครับมีโอกาสอย่างนั้นได้อยู่นะครับตัวนี้ก็คือ stochastic มันอาจจะสะบัดยึกยือนะครับ มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับซึ่งตรงนี้พอยังไม่ได้มีสัญญาณนะก็ผมยังไม่ซื้อนะครับหรือถ้าใครคันไม้คันมือนะครับจะซื้อนิดหน่อยก็ ไม่ได้ผิดอะไรนะครับแต่ทีนี้นะครับให้ตั้งข้อสังเกตไว้ว่า มันก็มีโอกาสที่มันจะย่อนะครับถ้าปิดแท่งเราซื้อเลยได้ไหมก็คือไม้เล็กๆอ่ะพอแล้วนะครับอันนี้ใน time frame day นะก็แนวโน้ม ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับช่วงนี้อาจจะมี sideway ออกข้างแล้วก็ยกลงก็ได้นะครับหรือจะลูดลงเลยนะครับตรงนี้เป็นลงเป็น A B C อย่างนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับเดี๋ยวเราไปย่อยดูใน time frame เล็กๆกันนะครับ โอเค ก็ดูเดี๋ยวใน4ชั่วโมงนะครับ4ชั่วโมงนะครับก็ขึ้นแบบต่อเนื่องนะครับ อย่างที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วเนาะว่าตอนปิดแท่งเมื่อวานนี้นะครับ มันยังไม่ได้ break trend line นะครับตอนที่มันปิดนะครับ เมื่อวานนี้นะมันจะแท่งที่ปิดเนี่ยนะครับมันจะเป็นแท่งนี้นะครับตอนปิดแท่งเนี่ยมันอยู่ที่ 60,600 นะครับก็ไม่ได้ break trend line นะครับแต่พออีก4ชั่วโมงถัดมานะครับมัน break trend line ขึ้นไปนะครับก็จุดนี้ถ้าเกิดจะเข้าในแท่งที่มันปิดทับเหนือ trend line เนาะประมาณ 61,000 นะครับถ้าซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานวันนี้ก็คือบวกไปแล้วนะครับ แต่ทีนี้นะครับ มันก็น่าสังเกตอยู่ที่ว่าตรงนี้นะครับมันเป็นการ overbought ของ time frame 4 ชั่วโมง บวกลบนะอาจจะเป็นคลื่นที่ขึ้นมาแค่นี้แล้วก็ลงเลยนะครับอันนี้ก็เพื่อนๆก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับตรงนี้นะมันเป็นชุดวัดใจนะครับว่าถ้ามันพลิกกลับขึ้นไปได้เลยก็ดีนะครับถ้ามันพลิกกลับไม่ได้นะครับมันเดี๋ยวมันจะมีรูดลงมาอีกคลื่นหนึ่งที่แบบ เข้มๆนะครับก็ให้เตรียมตัวระมัดระวังกันไว้นะครับ ชุดนี้นะครับยังมองถ้าเทียบเคียงกับชุดที่แล้วนะครับก็ เบรกขึ้นมาก็จริงนะครับชุดนี้นะให้มองคล้ายๆชุดตรงนี้นะครับ ก็คือรูดลงมา ก็มี retracement ขึ้นกลับไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีรูดลงต่อนะครับก็ลองดูนะครับว่าเอ้ย4ชั่วโมงมันยืนไหวไหมถ้าเกิดมันยืนอยู่ในโซนนี้ได้ก็จัดว่าดีนะครับแต่ทีนี้เมื่อวานเราทำการบ้านไปแล้วเนาะว่า time frame 4ชั่วโมงนะครับถ้าเกิดตีเป็นชุดนี้นะครับถามว่าจบได้เลยไหมตรงนี้คือมันจบได้แล้วนะครับแต่มันยังมีเป้าด้านล่างอยู่นะครับอยู่ที่ 59,000 โซนนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดตีเป็นชุดใหญ่ทั้งชุดของชุดนี้นะครับ มันยังมีเป้า 61.8 ที่มันยังลงมาไม่ถึงนะครับผมว่ามันมีโอกาสที่มันจะรูดลงมานะครับมาเคลียร์ล่างแถวๆตรงนี้แหละนะครับ 57,000 58,000 โซนนี้นะครับก็เป็นราคาที่ยังน่าสนใจอยู่นะครับคิดว่าอาจจะมีลงมารูดลงมาทำให้4ชั่วโมงเนี่ยเสียทรงนะครับค่อยๆรูดนะจึ๊กจึ๊กยึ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 กกินแกนเวลาไปด้วยนะครับแล้วก็กินแกนราคาไปด้วยนะครับเนี่ยคล้ายๆตรงนี้นะผมว่ายังมีโอกาสที่มันจะลงมาเป็นชุดคล้ายๆตรงนี้ได้นะครับก็ ลองดูแล้วกันนะครับเพื่อนตรงนี้ break trend line นะครับ ก็เราก็ทำลาย trend line ตัวนี้ทิ้งนะครับแล้วก็ มาวัดเป็น trend line นี้นะครับถ้าเมื่อไหร่มัน break trend line ตัวนี้ขึ้นมาได้นะครับ ก็คืออาจจะเป็นขาขึ้นนะครับสมมตินะ อันนี้แผนวางไว้ล่วงหน้าครับรูดลงมาตรงนี้นะครับเบรกตรงนี้บวกลบจะเป็นขาขึ้นหรือเปล่าอาจจะเข้าได้สักไม้หนึ่งนะครับเนี่ยมันน่าจะอยู่แถวโซน 61.8 โซนนี้แหละนะครับแล้วอาจจะมีรูดลง เป็น divergence ทีหนึ่งแล้วค่อยขึ้นนะครับตรงนี้เราก็จะมีของกึบกึบกึบนะมารับโซนล่างได้สัก 2-3 ไม้นะครับอันนี้เป็นแผนการเบื้องต้นนะครับใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับก็คงจะมองได้ประมาณนี้นะครับ แต่ตอนนี้ถามว่าซื้อได้เลยไหมก็เบาๆอ่ะซื้อได้นะครับ ไม่น่าเกลียดอะไรนะครับตัวนี้ก็ รอดูนะว่ามันจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าบางทีมันอาจจะลงแค่นี้แล้วมันก็ขึ้นเลยนะครับอันนี้ไม่มีใครรู้อนาคตนะครับเพื่อนอันนี้ผมแค่ทำแผนใน scenario ที่ อยากจะให้มันเกิดนะครับโซนนี้นะครับผมยังมองประมาณนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดู1ชั่วโมงกันนะครับ1ชั่วโมงนะครับ โอ้สัญญาณซื้อรัวๆนะครับ1ชั่วโมงนะครับ ก็ตอนนี้นะอยู่ในโซน overbought แบบโคตรๆนะครับ ก็เรียกว่าตรงนี้เดี๋ยวมันทุบลงแน่นอนนะครับ อาจจะมี divergence อีกสักดอกหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็ว้าวนะผมว่า ในวันนี้แหละนะครับ มันต้องมีทุบแบบไส้แตกนะครับเพื่อนนี่มี trend line ตัวนี้นะครับ ที่มาคอยเป็นตัว support line นะครับ ก็พยายามอย่าให้หลุดนะครับ ถ้ามันเลี้ยงไว้ไม่หลุดเส้นนี้นะครับ ก็น่าสนใจเลยนะครับ ผมก็จะวาง alert เส้นนี้ไว้นะครับ ซึ่งก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยว 1 ชั่วโมงนะครับ ถ้ามันเบรกโครงสร้างหล่นลงมานะครับ ก็คงต้อง มี action บางส่วนนะครับ ส่วนที่ผมเข้าไปแล้วนะครับ อาจจะขายออกมาครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็มารอรับในโซนล่างต่ออีกทีหนึ่งนะครับ ก็เล่น swing swing อย่างนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อวานนะที่เราคุยกันนะครับ ตอนเช้านะเนี่ยเส้นตัวนี้นะครับ มันไม่เบรกนะครับ มันมาเบรกประมาณ9โมงนี่แหละนะขึ้นเป็นเขียวเข้มๆนะครับ ก็คือใครเล่นชุดนี้นะครับ ก็คือเนี่ยแถวเนี้ยผมว่ามันปิ่มแล้วแหละนะครับ ถ้าเกิดมองเป็น retracement ในชุดว่ากลับไปด้านบนได้เท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวมาตีอย่างนี้กันดูนะครับ ชุดโครงสร้างลงชุดแรกน่าจะจบไปแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับมันยังมีราคา 63,000นะครับ ที่มันยังไปไม่ถึงนะครับ เนี่ยก็อย่างที่ผมวาดไว้ตรงนี้นะ ถ้าบางทีเนี่ยมันจะลงมายึกยือนิดหน่อยนะครับ ฟ้าวแล้วทำ divergence นะครับ divergence ในขาขึ้นนะครับ แล้วก็ รูดลงนะครับ อันนี้มีโอกาสเกิดขึ้นอย่างนี้ได้ประมาณหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าไปขนาดนั้นไหมนะ แต่ว่าเป้า6 38.2 ในขา retracement ขึ้นมาเนี่ย มันมาถึงแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มมีอาการแผ่วเบานะครับ ก็อาจจะวิ่งขึ้นไปเป้าด้านบนอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็อาจจะมีรูดลงนะครับ อันนี้นะ เป็นการคาดการณ์เฉยๆนะครับ ก็ ผมแช่งให้มันลงมาก่อนนะ เพราะว่าผม มีไม้รอรับอยู่ข้างล่าง <laughs> อันนี้ก็เลย bias ว่าเอ้ยมันต้องลงมาอีกสักทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าเราไม่พลาดรถอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเรามีของอยู่ในกระเป๋าอยู่บางส่วนอยู่นะครับ ก็ เดี๋ยวค่อยๆดูกันไปนะครับ ซึ่งถ้ามันลงมา oversold นะครับ แล้วมันไม่หลุดนะครับ ก็อันนี้อาจจะโจนะครับเนี่ยนะ เล่นเป็นท่านี้ขึ้นไปสักทีหนึ่งก่อนนะครับ อันนี้ เป็นการคาดการณ์นะ เพื่อนๆก็ ถ้าอินไปกับระบบนะก็เล่นๆตามไปประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็ ตัว 1 ชั่วโมงนะครับ ใน time frame ย่อยๆนะมันก็ทำ high lower low เรื่อยๆนะครับเนี่ยนะ สังเกตได้ง่ายจากตัวอินดี้ที่บอกให้ซื้อนะครับ ตัว Sto Cost เนี่ยมันต่ำลงเรื่อยๆนะครับ ก็ ยังไม่ให้จังหวะซื้อที่แบบจะเป็นจริงเป็นจังมากนะครับ เพราะว่า มันควรจะต้องยก low ก่อนนะครับ สังเกตจากชุดตรงนี้นะครับ ถ้าเมื่อไหร่ Sto ยก low ตรงเนี้ยน่าจะกดไม้ใหญ่ได้นะครับ ตรงนี้นะ ตัวนี้นะครับทำ น้ำเงินถึงน้ำเงินตรงนี้นะครับ อันนี้ดูเป็น loop ลงนะครับ ตรงนี้เป็น loop ดูเหมือนจะขึ้นนะครับ ตรงนี้น่ากดนะครับ ตรงนี้นะ ก็ตรงนี้น่ากดมากๆประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ยชุดตรงประมาณแบบยก low นะครับน่ากดนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็เล่นตามสูตรที่เราศรัทธานะครับเพื่อน เนี่ยนะผมเอามาตั้งข้อสังเกตไว้นะครับเนี่ยนะพอมันยก low ตรงนี้น่ากดนะครับ ตัวนี้อาจจะแบบก้ำกึ่งกึ่งนะก็กดหรือไม่กดก็ได้นะครับ แต่เรากดตรงนี้มาแล้วนะครับเนี่ยนะยก low นะตรงนี้กดทีหนึ่งตรงนี้ทำ low low ไม่กดนะครับ เนี่ยยก low กดอีกทีนะครับ ราคาถัวเฉลี่ย 2-3 ไม้ตรงนี้นะครับ ก็จะอยู่แถวๆตรงนี้นะครับพอเรามัน run trend ขึ้นไปแบบใน time frame ใหญ่ๆหรือ time frame day มันเอาจริงนะครับ เราก็จะมีของใน time frame 1 ชั่วโมงอยู่นะครับ เดี๋ยว strategy การยก low แล้วค่อยเข้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองทำเป็น strategy อีกตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ เป็นตัวช่วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามันดูมีอัตราชนะอะไรดีๆนะ เดี๋ยวผมจะเอาไปอัพไว้ในช่อง Everyday Trade นะครับเพื่อน โอเค อันนี้นะครับก็ รอนะครับ ผมรอนะครับ ผมรอจังหวะที่ 1 ชั่วโมงลงมา oversold นะครับ เดี๋ยวจะสะสมสักไม้หนึ่งตัวนี้นะครับ โอเค ก็คงมองได้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ลืมบอกไปนะ ตรงนี้มันก็มีเป็น trend line ในชุดของ 1 ชั่วโมงนะครับ ถ้าใครเล่นใน 1 ชั่วโมง รับแถวแถวโซนที่ break trend line มาแล้วนะครับ ตรงนี้ถ้ามันหลุด trend line ชุดตรงนี้นะครับ ก็ออกมาพักผ่อนก่อนก็ได้นะครับ เผื่อมันจะรูดลงนะ อันนี้ก็ลองดูนะครับเพื่อน โอเคครับ ก็คลิปนี้น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับ Bitcoin เดี๋ยวเรามาดูในชุดของ Ether กันบ้างดีกว่านะครับ Ethereum นะก็จริงๆก็อยู่ในเทรนด์นะครับ ที่วาดไว้เมื่อวานนี้เนาะเนี่ยเมื่อวานนี้เนาะเราวางแผนการกันว่าขึ้นมาแถวโซนสัก ผมตีไปสูงนะ ผมตีไปว่าสัก 2,450 นะครับ มันไปไม่ถึงนะเพื่อน มันไปแค่ ใกล้ๆแหละนะ 2,440 นะครับ แล้วตอนนี้เริ่มมีอาการรูดนะครับ แถมมี Divergence เกิดขึ้นแล้วเรียบร้อยนะ ในของ Ether นะครับ ก็ไม่แน่นะว่ามันจะรูดเลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวมาดูใน Day กันก่อนนะครับ ใน Time Frame Day นะครับ ก็ เป็นแท่งเขียวนะครับ เขียวแรกนะครับ ก็ยังไว้ใจไม่ได้นะครับ อาจจะมีฉีกยิงขึ้นนะครับ ไปแถวสัก 2,500 อย่างที่ว่านะครับ แล้วก็รูดลงนะครับ ชุดเทียบเคียงนะครับ ให้เพื่อนๆมองชุดนี้ไว้เลยนะครับ เนี่ยนะรูดลงมาแรงๆ ชุดนี้นะ แล้วก็มีกระเด้งขึ้นนะครับ ยึกยือยึกยือเนี่ย A B C เป็นชุดไส้ในนะครับ แล้วมีรูดลงแรงๆทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เทียบเคียงกันนะครับ ลงมา A ในตรงนี้ไม่รู้ว่ามันจะ sideway up หรือเปล่านะ แล้วลงอย่างนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าอย่างนี้ก็ดีนะครับ แต่ถ้า มัน sideway ขึ้นไปแค่ 2,500 แล้วรูดลงเลยเนี่ย ผมขอแค่มาสุดแถวสัก 2,200 พอนะครับตัวนี้นะ ถ้าลงไปเข้มๆนี้กลัวมันจะได <laughs> ขึ้นมาไม่ไหวนะ แต่มันไม่สวยนะ อันนี้พูดจริงว่ามันก็ถามผมเนี่ยในหน้าเทรดผมมันก็ดูตุยๆพิกลพิกลนะ มันดูแบบ มันดูขามันขาดขาดยังไงไม่รู้อะมันของอีเทอร์เนี่ย เหมือนอยากจะลงไปเฝ้าด้านล่างอีกสักหนึ่งทีนะเนี่ยเวลานับเป็นแบบอย่างเงี้ย A B C มันโอ้ยมันตัว C มันแบบเนี่ยมันฟึบฟึบฟึบมันแค่3คลื่นหลังเนาะเราก็เลยดูแบบเอ๊ะตรงนี้มันเป็น 4 ของมันแล้วลงมาอีกสักหนึ่งดอกเปล่าวะนะมันมีความเสียวนะเพื่อนตรงนี้นะคือถ้าหลุด trend line ตรงนี้ผมอาจจะแบบอดใจไม่ไหวต้อง cut ออกนะตรงนี้นะมันดูแบบ โอ้มันตุ้งแงวนะ <laughs> มันยังไงไม่รู้อะนะแต่ว่าถ้าเอาดีๆนะมัน break trend ตัวนี้ขึ้นมาได้เนี่ยมันถือว่าดีนะเนี่ยมันก็อยู่ในสามเหลี่ยมวัดใจตัวนี้นะครับ สามเหลี่ยมนี้เลยแหละนะเนี่ยเอาชุดนี้ดีกว่านะโอ้วาดซะเลยเดี๋ยวลบใหม่นะครับ สามเหลี่ยมตัวนี้นะครับที่ผมว่านะ อ่ะ วาดฟึบตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยมันแบบ โอ้แต่ฐานมันแบบเป็น base ตรงล่างๆเนาะ cut ไม่ทันแน่เลยตัวนี้นะครับถ้าเกิดรูดลงมานะเนี่ยมันอยู่ในสามเหลี่ยมประมาณนี้นะครับก็ มันคงวิ่งอยู่ในกรอบนี้ก่อนผมว่านะเนี่ยอยากจะให้อย่างเงี้ยแล้วก็ดีดขึ้นนะอันนี้ในใจลึกๆนะขอเป็นท่าประมาณเนี้ย ทีเนี้ยผมลุ้นขาเนี้ยว่ายิงขึ้นแรงๆบ้างเฮ้อะนะ อ่ะแล้วก็ค่อยย่อนะครับอันนี้นะอันนี้คือในภาพใหญ่นะที่แบบมโนนะครับแต่ทีเนี้ยมันก็จะมีเหตุผล support อันหนึ่งนะครับที่แบบเฮ้ยมันดูไม่ได้น่าเกลียดนะครับก็คือ Sto นะครับลงมาจิ้มแบบ มันเป็นทรงที่แบบเฮ้ยมันจิ้มต่ำนะ เรียกว่า divergence แล้วกัน นะครับ คือเนี่ย Sto มันชี้ลงนะครับ แต่ราคามันชี้ขึ้นเว้ย ก็ต้องลองลุ้นดูนะครับว่าในชุดนี้เนี่ย ว่าให้มันจบตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เด้งขึ้นเลยนะครับก็คือลุ้นแท่งพรุ่งนี้นะครับให้ปิดเขียวถ้าแท่งพรุ่งนี้ปิดเขียวต่อได้เนี่ยเฮ้ยมีลุ้นนะครับ ผมลุ้นอย่างนั้นเลยนะครับแต่ถ้าพรุ่งนี้ ปิดไม่ได้เขียวมากมันโอ้มันก็ไม่ ลุ้นยากหน่อยนะอีเทอร์นะตัวนี้นะครับ เสียวๆนะครับมีความเสียวดีกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับว่าตรงนี้มันแบบเฮ้ยมันมีแรงซื้องัดกลับคืนมาแล้วก็พลิกกลับมาแถวๆสักไปปิดพรุ่งนี้สัก 2,500 เนี่ยถือว่าเด็ดนะครับถือว่าเย่นะครับแต่ถ้าพรุ่งนี้ปิดแบบฟิวนะก็โอ้โห สงสัยจะลงไปเฝ้าด้านล่างจริงๆนะครับตัวของอีเทอร์นะ แต่ทีนี้ถ้าเราอินตาม cycle นะครับเราก็ ทยอยรับนะครับตัวนี้นะก็ถือว่าเป็นจุดที่ ก็ดูต่ำแล้วนะเพื่อน มันก็ดูแบบว่า น่าลุ้นนะว่ามันจะเป็นชุดกลับตัวนะครับ เพราะว่า แรงขายมันเยอะมาแล้วนะครับ อาจจะแบบพุ่งจวดขึ้นไปนะ อันนี้ไม่มีใครรู้นะ แต่ว่าเราก็ มันอยู่โซนต่ำนะครับ ผมเองจริงๆก็รับไปหลายหลายดอกแล้วแหละนะครับ ก็เลยรู้สึกหวั่นใจนะ อันนี้มาเล่าให้เพื่อนฟังแล้วกันนะ <laughs> เริ่มออกทะเล <laughs> เอาเป็นว่านะ ตอนนี้นะครับ มันก็น่าสนใจนะครับ แต่ว่าผมก็ยังเสียวที่มันจะลูดลงมาอีกหรือเปล่านะครับ มาดูใน 4 ชั่วโมงกันนะครับ 4 ชั่วโมงเนี่ย ตัวถ้าเล่นตามสัญญาณพวก stochastic นะครับ ก็ ตัวนี้นะ ถามว่าเข้าซื้อได้ไหม ผมว่ามีเหตุผลที่พอจะเข้าซื้อได้นะครับ 1 ตัวก็คือตัว MACD นะครับ cross ด้านล่าง ตัวนี้เนี่ยก็มี Sto ของ time frame 4 ชั่วโมง cross ขึ้นด้วยนะครับ ก็น่าจะมีแรงไดนะครับ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ ตัวนี้นะก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ ก็ ถามว่าแนะนำซื้อไหม เดี๋ยวถ้าเป็นอย่างนี้นะ เราต้องไปย่อยใน time frame 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงลงมา oversold นะ น่าจะพอกดได้นะครับ ในมุมผมนะ เพราะว่าเราลุ้นแล้วแหละนะว่ามันต้องยืนนะครับ ตัวนี้นะ ไม่เหมือนบิตคอยนะบิตคอยผมยังเชียร์ให้มันลงนะครับ ลงอีกสักดอกนะครับ เพราะมันลงมาน้อยนะครับ แต่ตัว อีเทอร์นะมันลงมาเยอะแล้วนะครับ ผม ว่าให้มันทุบอีกทีนะ แต่ให้มันยืนได้นะครับเนี่ยนะ แล้วยิ่งถ้า4ชั่วโมงมันยืนไหว สมมุตินะ ปุ๊บลงมานะครับ ยืนไหวแล้วขึ้นสัญญาณที่มันดูเหมือนยก low นิดนึงนะครับ ก็เป็นสัญญาณซื้อที่ค่อนข้างผมว่าตีว่าดีนะครับเพื่อนก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะ ใน4ชั่วโมงก็ผมคิดว่า น่าสนใจเลยนะ ว่าน่าซื้อไว้ตรงนี้นะครับ แต่ว่าแนะนำว่าให้มันลงมาอีกสักทีก่อนนะครับ ให้มันหักหัวลงอีกสักหน่อยนะครับ4ชั่วโมงดูดีนะครับ ก็มีแนวรับอยู่ 2,300 นะครับ ไม่ควรหลุดนี้นะครับ หลุดนี้ผมตีว่าผมต้อง cut นะครับ ผมสร้างกรอบขึ้นมาในภาพใหญ่แล้วนะครับ ถ้าหลุด trend line ตัวนี้เราก็ต้องมีวินัยเนาะแล้วก็ cut ออกเลยนะครับ โอเค มาดู 1 ชั่วโมงกันนะครับ 1 ชั่วโมงนะครับ ก็เดี๋ยวรอ Sto ขึ้นมาก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้เล่นกับ Sto อย่างเดียวเลยนะ <laughs> โอเคครับ 1 ชั่วโมงนะ สัญญาณของ Stochastic นะครับ ก็ อยู่ในโซนยังกึ่งๆนะครับหักหัวลงจาก overbought มานิดหน่อยนะครับ ตรงนี้นะ ก็แนะนำว่าถ้าจะซื้อจริงๆนะ ให้ลงมาในโซน oversold นะครับ แล้วเราค่อยกดนะครับ นี่นะ Stochastic นะครับ ลงมา oversold เมื่อไหร่เนี่ย ก็กดได้เลยนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้นะก็MACD นะ เริ่มตุยๆนะครับ อยู่โซนบนนะครับ ก็น่าจะมีหลักวันเลยเนาะเนี่ย ถ้าเอาแบบดูด้วยสายตานะครับ คืนนี้นะครับ ในคืนนี้อาจจะมีทุบนะครับ แล้วก็ ผมอาจจะมารอช้อนตอนเช้านะครับ เดี๋ยวรอสัก 7-8 โมงเช้าเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับบางทีมันอาจจะแทงไส้ลงมาแล้วดึงขึ้นเลยนะครับ ก็ไม่แน่นะ แต่ว่า รอดูนะรอดูพฤติกรรมราคามันแล้วกันนะครับ ว่าเมื่อไหร่มันจะรูดลงนะครับ ไม่รู้มันจะลงมาหรือเปล่า <coughs> ก็ลุ้นๆนะครับ ตัวนี้นะ ว่า ผมลุ้นให้มันขึ้นนะ ตัวนี้ผมรับมาประมาณหนึ่งนะครับ ตรงนี้เริ่มทำเป็นรูปถ้วยนะว่า ยังรู้สึกว่าราคาเนี่ยมันควรจะต้องลงมาอีกสักดอกหนึ่งไม่รู้เมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวรอ Sto รอ Sto ลงมา oversold นะครับ ก็ค่อยกดก็ได้นะครับ ตรงนี้นะ ถ้าลงมา oversold คิดว่า จะออกเป็นท่าคล้ายๆตรงนี้นะครับ ขอให้เป็นท่าคล้ายๆตรงนี้นะครับ จะจัดว่าดีแจ่มๆเลยนะครับเนี่ยนะเป็นเหมือนยก low นะครับ ราคาที่ให้เข้าเนี่ยมันดูยก low ขึ้นมาเนี่ย ก็กดตรงนี้นะครับ วาง cut ตรงนี้ run ขึ้นไปแจ่มๆนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะ เทียบเคียงกันก็คือสมมุตินะครับ ราคาลงมา oversold ตรงนี้นะครับ มันขึ้นสัญญาณแถวสัก 20,000 เอ้ย 2,000 2,400 หรือ 2,300 ปลายๆกลางๆเนี้ยครับ ก็น่าสนใจนะครับ ราคาที่คิดนะ ก็อยู่แถวตรง volume profile ตรงนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ 2,370-80 ตรงนี้นะครับ ก็ น่าเป็นราคาที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวลองมาตี retracement ของชุดนี้กันนะครับ A B C X หรอ 1 2 3 4 5ถ้าเกิดว่ามองว่ามันจบแล้วนะครับ เป็นชุดนี้นะครับ ถ้ามองมันจบแล้วเนี่ย ก็มารับตรงเป้า 50%พอเป็นไปได้อยู่นะครับ 2,375 ถึง 80 นะครับ เนี่ยราคาตรง volume profile พอดีนะครับ น่าสนใจมากๆนะครับ ตรงนี้นะ อาจจะเด้งขึ้นนิดนึงรูดลงนะครับ ตรงนี้นะ ก็ gap timing อยู่ประมาณคืนนี้นะครับ เดี๋ยวลองมาลุ้นกันดูนะครับเพื่อนๆ ก็น่าจะครบถ้วนกันแล้วนะครับเพื่อนก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอสรุปอย่างนี้นะครับว่า ทั้ง Bitcoin และ Ethereum นะอยู่ในโซนที่แบบสร้างฐานอยู่นะครับ ก็ strategy ในการเข้าซื้อหรือว่าอะไรเนี่ยมันก็อาจจะ ต่างกันเล็กน้อยนะครับ แต่ทีเนี้ยในมุมมองของผมนะครับ ก็ถ้าย่อลงมารอบนี้ผมก็จะรับนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Bitcoin หรือ Ethereum นะครับ ก็เพื่อนๆลองเอาไปทำการบ้านกันดูนะครับ ผมในคลิปเนี่ยผมพูดทั้ง Time Frame Day ตัว Time Frame 4 ชั่วโมง แล้วก็ 1 ชั่วโมงนะครับ ก็เพื่อนๆลองเอาไปประกอบการตัดสินใจแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตย้ำอย่างนี้ครับว่าไม่ได้เป็นคลิปแนะนำการลงทุนนะครับ เป็นการเอากราฟมาวิเคราะห์นะครับ ไม่ได้ใช้หลักพื้นฐานอะไรทั้งสิ้นนะครับ เอา indicator นี่แหละมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ช่องทั้ง ipitch Studio นะ แล้วก็ช่องในเครือนะ ผมมีอีกช่องหนึ่งเป็น Everyday Trade นะครับ จะพยายามไปหา strategy ที่มันดูแล้วแบบเล่นแล้วมันน่าจะชนะนะครับ เอาไปอัพอยู่ในช่องนู้นนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามมาด้วย โอเคครับ ก็เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม